ถูกแก้ด้วยสองข้อเสมอคือหนึ่ง ฉันจะต้องหา ข้อมูลให้ได้ว่ามันผิดพลาดยังไง และสองฉันก็ ปรับปรุงแก้ไขใหม่ ก็เท่านั้นเอง แต่คนส่วนใหญ่มักจะเอาแต่ตกใจกลัว
อืม
แล้วก็คิดว่า ไม่เอาอีกแล้ว ไม่กล้าแล้วไม่กล้าเจอคนนี้แล้วไม่กล้าทำอย่างนั้นแล้ว
เขาก็รู้นะว่าอาจารย์ไม่มีพิษภัยเออใช่เผื่อตกใจกลัว
นั่นแหละครับ นะแล้วสองก็ไม่ปรับปรุงแก้ไข ก็คิดจะหนีไปเรื่อยก็คือคนที่คิดจะหนีไปเรื่อย มีปัญหาเรื่องอะไรก็แก้เรื่องนั้นครับแต่คนส่วนใหญ่มักจะหนี ไม่แก้ไขไม่ปรับปรุง เพราะเรามักจะ หาข้ออ้างให้ตัวเองเสมอ ที่เราจะไม่ปรับปรุงแก้ไขตัวเอง นะอย่างมีคนหนึ่งมาหาผม เขาบอกเขาทำงานกับคนไทยไม่ได้เลย เขาทำกับฝรั่งแล้วโอเค เพราะว่า พูดตรงๆได้ ด่าได้ ก็ไม่เห็นฝรั่งมันจะคิดมากอะไร คนไทยปัญหาเยอะเรื่องมาก พูดตรงๆก็ไม่ได้ด่าก็ไม่ได้ต้องพูดแต่อ้อมค้อมต้องรักษาน้ำใจน่าดูน่าเบื่อ แล้วผมถามเขาว่าเขาจะแก้ปัญหายังไง เขาบอกเขาก็ตั้งใจไปทำงานเมืองนอก จะไปอยู่กับฝรั่งจะไปทำงานกับฝรั่ง ผมก็บอกว่าโอเคก็จบแล้วนี่ปัญหาแล้วคุณมาหาผมทำไมล่ะ <laughs> คุณก็ไปจริง จะได้ไม่มีเรื่อง เขาก็บอกเขาก็ยังทำอย่างนั้นไม่ได้ แล้วยังไง ก็ต้องทำงานกับคนไทยไปก่อน เมื่อทำงานกับคนไทยไปก่อนคุณก็ต้องเรียนรู้ที่คุณจะอยู่กับคนไทยได้ นะ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องปรับตัว ให้คุณอยู่ได้ในทุกๆที่ ยังมีความสุข นะฮะ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องรู้ว่า ในสังคมนั้นเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรคุณก็ทำตัว ให้สอดคล้อง นะแล้วก็มีศิลปะที่ เราจะถอยตัวออกมาอย่างมีความสุขได้เวลาเราเจอสถานการณ์ไหนที่เราไม่ชอบไม่พอใจ นะก็ไม่ใช่ว่า คือไม่ใช่การไปประจบสอพลอหรือเสแสร้งแกล้งทำ ไม่ใช่ มันคือศิลปะในการที่เราจะอยู่กับเขาได้อย่างมีความสุข อยู่กันสอดคล้องได้ นะเหมือนกับไอ้คนหนึ่งมา อะไรนะ คนนั้นบอก เรื่องคู่ มีสามีไม่ดี บอกอะไรแล้วก็ไม่เชื่อไม่ฟังไม่ยอมปรับปรุงตัว ผมก็บอกว่าแค่นี้ก็ผิดแล้ว คุณไปคิดจะไปเปลี่ยนแปลงคนอื่นมันก็เริ่มต้นตรงนี้ก็ผิดแล้ว นะ มันเป็นความจริง ก่อนจะมีสามีก็ดูให้มันดีๆหน่อย ใช่ไหมฮะไม่ใช่อยู่ด้วยกันแล้วก็มา บอกว่าไม่ได้เรื่องอะไรเงี้ยอยู่ด้วยกันแล้วไม่ได้เรื่องมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรมันก็พูดกันไป คุณก็พูดไปเหมือน คนแพ้พูดเพื่อเอาชนะ คนแพ้เพื่อให้พูดให้ตัวเองเอาดูตัวเองชนะ ผู้ชายมันเลว อะไรเงี้ย เพื่ออะไรก็คือเลิกกันแล้วก็แปลว่าคุณก็ล้มเหลวไปหนนึงแล้ว นะเพราะคุณแต่งงานคุณเคยตั้งใจไว้ก่อนหรือเปล่าว่าคุณจะเลิก ไม่มีถ้าไม่มีแปลว่า คุณล้มเหลวไปหนึ่งหนแต่ถ้าคุณแต่งใจแล้วคุณตั้งใจว่าคุณจะเลิก อันนี้ก็แปลว่าโอเคมันก็เป็นไปตามที่คุณกำหนดก็โอเค นะแต่คุณก็อย่าไปว่าเขาเลวก็แปลว่าคุณตั้งใจจะเลิกแต่ถ้าไม่ตั้งใจจะเลิกมีปัญหาไปว่าเขาเลว นะ นั่นแหละฮะ อย่างเช่นบางคนบอกอ้าวก็มันเลวจริง ตอนจีบกันก็ดูเป็นคนเอาการเอางาน เดี๋ยวนี้แบบไม่สนใจการงาน ก็คุณดูไม่เป็นเองอะ ตอนจีบกันอาจจะเหตุผลข้อที่หนึ่งคือเขาอยากจะ หลอกคุณไง พอหลังจากได้คุณแล้วเขาก็เลิกหลอก ก็แปลว่าผู้ชายคนนี้มันก็เลวแต่แรกมันไม่ใช่ดีตอนแรกคือมันเลวแต่แรกคุณดูไม่ออกเอง นะ ข้อสอง เขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจหลอกคุณ แต่เขามีนิสัยเป็นคนจริงจัง เป็นคนสุดโต่ง ซึ่งคุณดูไม่ออกเองณวันที่เขา มีเป้าหมายชีวิตว่าเขาจะต้องทำการทำงาน เขาก็จริงจังสุดโต่งกับการทำงานไง แต่พอมาวันหนึ่งเขาเปลี่ยนเป้าหมายชีวิต ว่าเขาไม่เอาละเขาเลิกทำงานละ เขาก็ปล่อยตัวสุดๆเลย แปลว่าอะไรแปลว่าผู้ชายคนนี้มันก็ไม่เคยเปลี่ยนนะครับ จริงไหมครับ <laughs> ดูไม่เก่งเอง นะ ซึ่ง เมื่อเราดูไม่เก่ง นะ เราจะสรุปว่าผู้ชายมันชั่วผู้ชายมันเลวผู้ชายคนนี้มันไม่ได้เรื่องอะไรเงี้ยมันก็พูดไปก็คือ loser คนแพ้ก็พูดไปสิ คุณ ยังไม่เข้าใจถ้าสมมุติผมอธิบายให้ฟังคุณไม่เข้าใจในสิ่งที่ผมพูดก็แปลว่าคุณก็มีโอกาสล้มเหลวในชีวิตคู่ไปเรื่อยๆตลอดชีวิตเพราะคุณยังไม่เข้าใจ นะ ว่าความหมายของผมคืออะไรที่บอกว่าผู้ชายคนนี้มันไม่เคยเปลี่ยนจริงๆแล้ว ผู้ชายก็เป็นสิ่งมีชีวิตแบบหนึ่งมนุษย์ก็เป็นสิ่งมีชีวิตอย่างหนึ่ง สิ่งมีชีวิตแต่ละแบบก็มีธรรมชาติของตัวเองนะ อย่างเช่นแมว นะ แมวปล่อยมันไว้อยู่ตัวเดียวเนี่ยมันไม่เดือดร้อน ใช่ไหมฮะไปยุ่งกับมันมากมันรำคาญเราด้วยซ้ำไป ไม่ให้อะไรมันกินแต่ต้อง แบบมันออกจากบ้านได้นะ ไม่ให้อะไรมันกินเผลอๆมันก็ไม่ง้อคุณมันก็จับ ตั๊กแตนจับกิ้งก่าจับนกจับหนูจับแมลงสาบกินอะไรของมันเอง แต่กับหมาล่ะ หมานี่ให้มันอยู่คนเดียวนี่มันบ้าเลยนะมันต้องหาคนอยู่ด้วยมันจะเป็นจะตายไม่มีใครอยู่กับมันมันจะเป็นจะตาย แล้วให้มันอดอาหารสิ ไม่ให้อะไรมันกิน นะไม่ให้อะไรมันกิน มันก็อาจจะไปคุ้ยขยะกินนะ แต่มันจะต่างจากแมวมาก ใช่ไหมฮะแมวก็ เหมือนมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตนะไปจับหนูจับ จิ้งจกตุ๊กแกจับนกมันกลับมีความสุขด้วยแมวอ่ะใช่ไหมเผลอๆมันเอามาแบ่งคุณด้วย เอามาโชว์ด้วยนี่ฉันจับนกได้ฉันจับตุ๊กแกจิ้งจกได้แต่หมาเหรอคุณไม่ให้อะไรมันกินนะ มันก็จะเป็นจะตายมันก็จะรู้สึก เหมือนคนเลยว่าแบบตายแล้วชีวิตฉันอับจนเหลือเกินฉันต้องไปคุ้ยถังขยะ นะ สิ่งมีชีวิตทุกอย่างมีธรรมชาติเป็นของตัวเอง เหมือนกันครับ สิ่งมีชีวิตหมา ตัวผู้ก็ไม่เหมือนตัวเมีย จริงไหมครับ สิ่งมีชีวิตแมวตัวเมียก็ไม่เหมือนตัวผู้มนุษย์ผู้ชายมนุษย์ผู้หญิงมันไม่เหมือนกัน นะเราจะไปบังคับให้มันเป็นมาเหมือนเราอ่ะ มันจะยากไหมล่ะครับ นะฮะ นั่นเลยครับ ถ้าเริ่มต้นแค่คิดว่าแต่งงานแล้วฉันจะเปลี่ยนคนคนนี้ให้ได้นี่ก็ผิดแล้ว พอเปลี่ยนเขาไม่ได้ก็ว่าเขาเลวก็ว่าเขาชั่ว มันไม่ใช่แล้ว นะ นั่นเลยครับ เราจึงต้องเข้าใจตัวเองเข้าใจคนอื่น แล้วก็ ทำยังไงให้อยู่กันอย่างมีความสุข นั่นแหละครับ คนที่รู้สึกว่าสังคมมีแต่หลอกลวงจอมปลอมไม่มีความจริงใจ ก็มีทางเลือกก็คุณก็อยู่อย่าอยู่ในสังคมก็ไปอยู่ตัวคนเดียว นะฮะถ้ามีความสุขก็มีต่อไปก็อยู่คนเดียวต่อไปถ้ามีความสุข แต่ถ้าไม่มีความสุข มาเรียนรู้สมัยว่าฉันเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า นะ เลี้ยงแมวแล้วคิดว่าจะ ผูกคอมีเชือกแล้วจะจูงมันไปได้ทุกที่ ผลสุดท้ายก็ต้องตายกันไปข้างหนึ่งอ่ะไม่แมวก็คนอ่ะจริงไหมครับ ใช่ไหมฮะ นะ หรือปล่อยหมาให้มันวิ่งเพ่นพ่านไปทั่ว เดี๋ยวมันนึกอยากจะกลับบ้านมันก็กลับมาเอง มันไปแล้วมันไปเลยครับรับรอง ไม่ใช่ว่ามันไม่อยากกลับมาหรอกมันโดนรถทับตาย <laughs> ใช่ไหมฮะ นั่นแหละถ้าไม่เข้าใจจิตวิทยา ไม่เข้าใจธรรมชาติของสิ่งนั้นเราก็จะเป็นทุกข์เองอ่ะ นอกจากเราเป็นทุกข์เราไปทำให้คนอื่นเขาเป็นทุกข์ด้วยมันก็ไปบังคับแมวมันจะต้องเป็นอย่างหมาอะไรแบบเนี้ย แมวมันก็ไม่มีความสุขกับเรา นะ นั่นแหละครับก็ต้อง เข้าใจคนอื่น นั่นแหละ ไม่อยากเข้าใจก็อย่าเลี้ยงแมว ใช่ไหมฮะ ถ้าเป็นคนรักอิสระรักความสบายไม่ต้องอะไรเยอะแยะมากมายนะก็อย่าเลี้ยงหมา ใช่ไหมฮะ ให้เลี้ยงแมวอยากจะมีสัตว์เลี้ยงแต่ ไม่อยากมีวุ่นวายอะไรในชีวิตมักเลี้ยงแมวครับ นะ เรามีทางเลือกนี่ฮะ
ว่าเข้าใจเขาก่อน ชอบไม่ชอบก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วเข้าใจตัวเราเองก่อนแล้วจากนั้นถามตัวเราเองชอบอะไรใช่ไหม
ใช่ครับ
และ จัดการให้มันได้สิ่งที่เราชอบ
ถูก
อย่างเข้าใจคนอื่นเขา
ใช่ครับ
ถ้ายังต้องการเขาอยู่ต้องทำให้อยู่กับเขาให้ได้
ถูก
ถ้าเราไม่ได้คิดจะเอาเขาไว้แล้วก็จะจัดการกันก็จัดการไป
ก็ต้องปล่อยกันไปไม่รู้ทำไงอ่ะแต่ว่า มันก็อยู่ในแต่ละบริบทใช่ไหมฮะ เลี้ยงแมวแล้วเรียกเท่าไหร่ก็ไม่มาปล่อยมันไปเลยอันนี้คือความผิดเรา ใช่ไหมฮะคือต้องรู้ก่อนสิต้องรู้ธรรมชาติสิ่งนั้นก่อนสิ ใช่ไหมฮะปล่อยมันไปเลยมันก็ ทีเนี้ยคนผิดเป็นเราน่ะ ใช่ไหมเลี้ยงแมวดูแลไม่ได้เลี้ยงหมาหมารำคาญเหลือเกินขี้เลอะเทอะฉี่เลอะเทอะตัวผู้นี่มันฉี่ทุกที่กัดของพังหมด นะรำคาญอยากจะไปเที่ยวไหนก็ไม่ได้ นะวันนี้ไม่มีอารมณ์อยากจะเล่นด้วยมันร้องทั้งวันเห่าทั้งวันรำคาญ ตัวก็สกปรกง่ายเหลือเกินเหม็น เห็บก็เยอะปล่อยเลยดีกว่ามันไม่ได้ไงครับ <laughs> ใช่ไหมฮะ ต้องรู้ธรรมชาติของเขาก่อน ใช่ไหมฮะจึงเอาหมามาเลี้ยง เช่นเดียวกันครับ อยากจะมีแฟนก็ต้องรู้ธรรมชาติของเขาก่อนสิ เข้าใจให้ลึกซึ้ง แต่คนส่วนใหญ่อันนี้พูดตามตรงเลือกแฟนเลือกหมาเลือกแมวก็ผมว่าใช้เวลาไม่นานพอๆกัน <laughs> ไม่ได้ใช้เวลาเยอะอะไรในการเลือกเขาเท่าไหร่หรอก นั่นแหละฮะ แต่ว่ามัน เลือกแฟนโอกาสจะติดกับดักมันง่ายกว่านั้น นะเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งถ้าเขาชอบเราเขาก็ต้องพยายามทำให้เราชอบ ในขณะที่หมากับแมวมันคงไม่มีจิตวิทยาถึงขนาดนั้น มันก็คือทำตามธรรมชาติของมัน ใช่ไหมแล้วเราเป็นคนเลือกเองเราจะเป็นคนตัดสินใจเองว่าเราจะเอาไม่เอาเหมือนหมาแมวเหมือนสิ่งของอย่างหนึ่ง นะแต่เลือก ผู้ชายหรือผู้หญิงมาอีกฝ่ายหนึ่งเขา นะ เขา สามารถเป็นคนช่วยเร่ง การตัดสินใจของเราได้นะถ้าเขาชอบเราหรือไม่ชอบเรา ใช่ไหมฮะถ้าบังเอิญชอบกันก็ไม่ต้องเสียเวลาจีบนาน ใช่ไหมครับถ้าบังเอิญไม่ชอบก็ต้องจีบนานหน่อยจนกว่าถึงวันหนึ่งจะ สรุปกับตัวเองได้สักทีว่าแบบ ตกลงเขาชอบเราหรือไม่ชอบเรา ใช่ไหมฮะ นั่นเลยครับ เพราะฉะนั้นโอกาส ติดกับดักก็มี แต่พอผลเป็นอย่างไรอย่าไปว่ากันเลยไม่มีประโยชน์ โน่นนู่นนี่นี่อะไรผม บางคนไปแชร์ในเน็ตใช่ไหมผู้ชายเลวผู้ชายชั่ว อย่างนู่นอย่างนี้อะไร ไม่ใช่หรอก นะไม่ใช่หรอกผู้ชายที่มันอยู่ติดกับผู้หญิงก็มีเนี่ย ใช่ไหมอยู่กันหลายสิบปีก็มีเนี่ย ผู้ชายที่ มีแฟนคนแรกเป็นผู้หญิงคนนั้นผู้หญิงคนแรกที่มีแฟนเป็นผู้ชายคนนั้นทุกวันนี้ยังอยู่กันอย่างมีความสุขมีลูก 2-3 คน ผมก็รู้จักนะครับนั่นน่ะก็ เรียนกันมาตั้งแต่ มหาวิทยาลัยทุกวันนี้ ก็ยัง แชร์โพสต์กันไปมาใน Facebook อ่ะก็มีตั้งหลายคู่นี่ นะบังเอิญเราไปเจอไม่ดีเอง อย่าเพิ่งสรุปนะกินก๋วยเตี๋ยวร้านไม่อร่อยแล้วจะมาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวทั้งโลกไม่อร่อยไม่ได้ มีความเห็นว่ายังไงครับ